โห
ดักก่อนให้จะแข่แก่แก่
ทำไมปูอัดวาซาบิกระจุยกระจายอย่างงี้ใครทำ ฮันเน่ อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่เชียงดาวกู๊ดวิวเนาะวันนี้เราเพิ่งเข้ามาถึงที่พักนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะด้านใน ค่ำคืนนี้นะครับที่เราพักกันนี่มีทางขึ้นไปดาดฟ้าด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูที่หลังนะเดี๋ยวพาไปดูห้องก่อนครับนี่พักที่ห้องสามสิบสองนะ ไปดูข้างในกันก่อน ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็มีสองเตียงนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ สองเตียงมี โซฟาโซฟา ก็ข้างในก็ตกแต่ง ค่อนข้างดีเลย มีตู้เย็นมีโทรทัศน์ด้วย ตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็จะมี ไดร์เป่าผมไว้ให้เนาะ ตู้ อ๋อมีชุดไว้ ชุดให้เปลี่ยนด้วย เดี๋ยวดูห้องน้ำกันครับ มีอ่างด้วย นี่ เปิดกระจกเป็นโอเพนด้วยเนาะเดี๋ยวดูที่ด้านนอกเป็นไงบ้าง โอ้โหด้านนอกดูอย่างนี้นะ เปิดโชว์เลยนะ ก็โอเคเลยครับสำหรับที่นี่ Good View Good View เชียงดาวเนาะห้องน้ำสวยจริง เดี๋ยวตอนนี้พาไปดูบนดาดฟ้านะเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะกินข้าวกัน ด้านบนดาดฟ้านี่แหละครับ ขึ้นไปดูซิว่าเป็นไงบ้างนะ ทุกหลังจะมี ดาดฟ้าหมดเลยนะโอ้โหสุดยอด ตรงนั้นจะเป็นวิว วิวยอดเขาอะไรนะจะ ดอยเชียงดาว นี่เรายังไม่ได้ขึ้นนะแต่เราพักกันที่นี่ก่อนคืนนี้ โห
ดักกี้ก่อนให้จะแข่แก่แก่
ทำไมปูอัดวาซาบิกระจุยกระจายอย่างงี้ใครทำ ฮันเน่ นี่ อันนี้จะเป็นอะไรนะ
ต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคัง อันนี้เป็นไก่ ปีกไก่ทอดเกลือของเด็ก
ของเด็ก มีไก่ทอดน้ำปลา
เดี๋ยว เออปีกไก่ทอดน้ำปลาโอ้พอในมั่วอีกแล้วมั่วตลอดอันนี้คืออะไรนะอาหารแนะนำของเขาเลยเนี่ย
เชียงดาผัดไข่
เชียงดาวผัดไข่ อันนี้ special ข้าวกะเพราเนื้อ ต้องโดนกะเพราทุกมื้อ
ของลูก
อันนี้ไข่เจียวไก่เด็กซัดไปแล้ว
ไก่ย่าง